เมื่อเป็นเงินได้สุทธิเท่านี้อัตราภาษีคือแสนห้าแรกยกเว้น แสนห้าหนึ่งบาทถึงสามแสน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอันนี้ยอดสองแสนสี่มันไม่ถึงสามแสนก็เอาสองแสนสี่ลบ แสนห้า เหลือเก้าหมื่น
คูณห้าเปอร์เซ็นต์
เอาเก้าหมื่นคูณห้าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบห้าสี่
ได้เท่ากับ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย แปลว่ารอบนี้เมื่อจ่ายครั้งที่ สี่ให้หักภาษีไว้
สี่พัน
สี่พันห้าร้อย บาท เมื่อจ่ายครั้งที่สี่นะ จ่ายครั้งที่สี่ถึงจะหักหักภาษีไว้ สี่พันห้าร้อย บาทแปลว่าเราไม่สามารถจ่ายเงิน หนึ่งแสน ได้ในครั้งที่สี่ต้องหักไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาทจ่ายเงินให้เขาเพียง เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้น ในครั้งที่สี่ แล้ว สี่พันห้าร้อย บาทนี้ยื่นแบบอะไร
อ่าเก้าหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย สี่พันห้านี้เก้าเก้าอาจารย์เก้าแสน
เก้าหมื่นห้าพัน
ห้าพันห้าร้อย
จ่าย
จ่ายเขาเท่านี้ สี่พันห้าร้อย หักไว้ สี่พันห้าร้อย นี้ที่หักไว้ยื่นแบบภงดหนึ่ง เป็นสี่สิบวงเล็บสองแบบภงดหนึ่งหน้าที่สองใบแนบ ให้ติ๊กสี่สิบวงเล็บสอง ผู้รับเงินอยู่ในประเทศไทยรู้สึกจะเป็นข้อที่สี่ ข้อสี่มันจะมีข้อหนึ่งถึงห้าอันนี้น่าจะอยู่ที่ข้อสี่ มาตราสี่สิบวงเล็บสองผู้ได้รับเงินเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทย
ถ้าอย่างนี้ครั้งที่หนึ่งต้องส่งพดนพงดหนึ่งไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่
ครั้งที่หนึ่งพงส่งภงดหนึ่งเป็นสี่สิบวงเล็บสองกรอกยอดหนึ่งแสนภาษีเป็นศูนย์
สองสาม
ครั้งที่สองก็เหมือนกันครั้งที่สามก็เหมือนกันส่วนครั้งที่สี่ก็กรอกเหมือนกันกรอกยอด หนึ่งแสนภาษีเป็นสี่พันห้า อันนี้คือสิ่งที่ถูกนะ ปัญหาในทางปฏิบัติคือจ่ายค่านายหน้าหลายคนก็เลยต้องมานั่งจำแบบนี้ทีละคน พอจำทีละคนนักบัญชีบอกว่าปวดหัว จะต้องมานั่งคำนวณแบบนี้ให้ทุกคนถ้าสมมติบริษัทขนาดใหญ่มันจะต้องจ่ายค่านายหน้าหลายคนถูกไหมคะ พอปวดหัวทุกครั้งต้องมาคำนวณใหม่แบบนี้ทุกครั้งนะถ้าเกิดจ่ายครั้งที่ห้าอีกหนึ่งแสน ก็ต้องเอาครั้งที่หนึ่งมารวมครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าคำนวณใหม่แบบนี้อีกถ้าครั้งที่ห้าคำนวณใหม่บอกว่าต้องเสียภาษีหนึ่งหมื่น แต่เคยเสียไปแล้ว สี่พันห้าร้อย ก็ให้หักออกส่วนที่เหลือจ่ายเพิ่มยื่นแบบภงดหนึ่งอีกแบบนี้ไปเรื่อยๆและสิ้นปีก็ยื่นหนึ่งกและในทางตรวจสอบก็บอกว่าตรวจยากอีกแยกไม่ได้ว่าภงดหนึ่งกับหนึ่งกที่ว่านั้นใครเป็นพนักงานบริษัทใครเป็นคนภายนอกกระทบยอดมหาประกันสังคมลำบากเวลาโดนประกันสังคมตรวจฉันก็ต้องมานั่งแยกให้ประกันสังคมอีก เพราะประกันสังคมกับกรมสรรพากรฉันไม่คุยกันต้องเป็นหน้าที่ของนักบัญชีต้องมานั่งแยกนี่คือปัญหาในทางปฏิบัติพอเป็นแบบนี้คือปวดหัวละ งั้น ค่านายหน้า หักอัตราคงที่ไปเลย กำหนดกันขึ้นมาเองไม่มีอัตราละ เช่นศูนย์บาทนะถึงสามแสน หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสนหนึ่งบาทถึงห้าแสน สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอัตราภาษีอะค่ะเป็นหลักเลย ให้นึกถึงอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ว่าแสนห้าแรกมันยกเว้นใช่ไหม ไม่ฉันรวบมันเลยศูนย์ถึงสามแสนห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยเราก็เลยจะเห็นว่ามันมีแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซะส่วนใหญ่บางคนแบบว่าไม่ไม่ไม่มันสูงไป สงสารคนได้รับเงินบางคนก็เลยกำหนดเองขึ้นมาอีกศูนย์ถึงแสนห้าสามเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ แสนห้าหนึ่งบาทถึงสามแสนค่อยขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ กำหนดกันขึ้นมาเพื่อให้มันง่ายแล้วยังไงต่อยื่นหนึ่งหรือยื่นภงดหนึ่งหรือภงดสามล่ะ ยื่นภงดสามแยกจากพนักงานไปเลยจะได้ง่ายๆเวลากระทบยอดไปหาประกันสังคม เวลาจะยื่นกทสองศูนย์ก็จะง่ายๆเห็นภาพชัดเจนผู้สอบก็ตรวจง่ายงั้นก็ยื่นแบบนี้ไปเลยละกันยื่นภงดสามไปเลยชัดเจน แล้วกรมสรรพากรล่ะตรวจว่ายังไง สรรพากรบอกว่าผิด แต่ถ้าได้ภาษีมากกว่าวิธีที่ถูกฉันโอเค ไม่เป็นไร อนุโลมให้ทำได้แต่ถ้าเกิดได้ภาษีต่ำกว่าวิธีที่ถูกต้องฉันจะประเมินภาษีเลย ทางปฏิบัติก็เลยกลัวว่ามันจะต่ำกว่าวิธีที่ถูกต้องก็เลยหักกันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ มั่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั่ง หักกันอย่างนั้นเลยเพราะกลัวมันจะต่ำกว่าวิธีที่ถูกอ่ะคราวนี้เรามาเปรียบเทียบวิธีที่ถูกกับวิธีที่ผิดกันดีกว่า วิธีที่ถูกเราจะเห็นว่าเงิน สี่แสน จะเสียภาษีแค่เพียง สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดเราเลือกวิธีที่ผิดล่ะเรามาลองคำนวณกันดูนะศูนย์ ศูนย์ถึงแสนห้าแรกสมมติ สามเปอร์เซ็นต์ สูตรวิธีที่ผิดปากกาสีเขียวแต่ทำกันในทางปฏิบัติแล้วเข้าใจกันทางปฏิบัติว่านี่แหละคือสิ่งที่ถูกเพราะฉันทำมาตลอดชีวิต
สี่ครั้งเกินแสนสอง
อ่า สามแสนหนึ่งบาทถึงห้าแสนสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปคือถ้าเกิดเราจ่ายเงินค่าในหน้าที่สี่แสนบาทมันจะถึงขั้นภาษีที่ สิบเปอร์เซ็นต์เลย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดจ่ายที่
สี่หมื่นเลยเหรอ
สี่แสนก็คือสี่หมื่น
โอ้ เยอะนะ
สี่หมื่นจริงค่ะถ้าจ่ายก้อนเดียวแต่ถ้าเกิดซอยจ่ายย่อยๆล่ะบางคนหักที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นที่สอง เท่ากับว่าก็คือเอาสี่เอาครั้งละแสนนะคะคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย
เดี๋ยวอาจารย์ใช้ผมนิดนึง คือที่ถูกมันต้องเอามารวมรวมสะสมใช่ไหมผมว่าที่ผิดเนี่ยไอ้ไอ้ครั้งแรกแสนนึงมันก็หักไปแล้วอยู่ในที่สามเปอร์เซ็นต์แล้ว ตรงนี้มันน่าจะเป็นแสนแสนที่สี่แล้วคูณสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
คือมันยากเลยค่ะอาจารย์ว่ามันจะเป็นแสนที่เท่าไหร่ ในทางปฏิบัติน่ะมันยากที่จะต้องมานั่งคำนวณได้กี่แสนละครั้งต่อคนเข้าใจความหมายไหมฮะ เออในทางปฏิบัติก็อย่างนี้นะเอาง่ายๆแล้วกันฉันก็จะคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เท่ากับว่าเงินต่อก้อนครั้งละแสนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยเจี๊ยบก็เลยตีอุปมาอุปไมยไปเลยนะสี่แสนเพราะมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สี่แสนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น ถ้าทำตามวิธีที่ผิดเราจะต้องส่งภงดสามอยู่ที่ สองหมื่น
แต่จริงๆมันต้องเป็นสี่
สี่พันห้า สรรพากรบอกไม่เป็นไรส่งมากอยู่แล้วเข้าใจความหมายไหมฮะสรรพากรได้ภาษีมากสรรพากรบอกอนุโลมโอเค
อ่าเดี๋ยวผมผมแย้งนิดนึง
ผ่าน
สรุปแล้วเราเราไม่ดูเรื่องเรื่องราวในอดีตถูกป่ะคือถ้าเกิดไอ้ที่ผิดอ่ะไม่ดูเลยว่าเคยจ่ายมากี่รอบดูเฉพาะครั้งนี้พอครั้งนี้คุณจะใช้เรทนี้มันดูไม่เหมาะสมเลยนะ
ก็ใช่ไงคะแต่ได้ภาษีมากกว่าวิธีถูกไงอาจารย์
มันมันเยอะ
แม้อาจารย์จะเอาสี่แสนคูณสามเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้มากกว่า สี่พันห้าร้อย
ใช่
ไอ้คือคืออาจารย์มนพหมายถึงว่าครั้งแรกจ่ายหนึ่งแสน
ค่ะ มันควรจะ สามเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สอง หนึ่งแสนก็ควรจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แต่จำคำพูดเจี๊ยบได้ไหมคะบางบริษัทตัดขั้น สามเปอร์เซ็นต์ ทิ้งเลยและส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนั้นหมดเลยห้าเริ่มที่ห้าหมดเลย
เพราะว่ากลัวได้
มีน้อยมากที่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะบางบริษัทไม่มีขั้นสามและห้าเลยสิบเลย ใช่สิบอย่างเดียวตลอดเลยเพราะกลัวมันจะเกิน อย่างเช่นถ้าเป็นเจี๊ยบนะเป็นบัญชีของที่นั่นเจี๊ยบก็จะบอกว่าเจี๊ยบก็จะดูอัตราการจ่ายค่าในหน้าแล้วบ่อยแค่ไหนต่อคนถ้ามันไม่ค่อยบ่อยเจี๊ยบก็บอกว่าเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันเจี๊ยบกลัวมันต่ำต่ำกว่าวิธีที่ถูก แต่ถ้าเกิดอัตราการจ่ายค่านายหน้าต่อคนเนี่ยมันเยอะเช่นบางคนครั้งหนึ่งสามสี่แสนอย่างเงี้ยจะกลัวมันเกินก็จะก็จะมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำบอกพนักงานบัญชีตรงนั้นการเงินให้เขาหักไว้ประมาณนั้นเลยกลัวมันจะต่ำกว่าวิธีที่ถูกเพราะเราไม่ได้มานั่งจำต่อคนว่าจ่ายกี่รอบ เราจะแบบว่าเขาเรียกว่าดูประมาณการเอา มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ
ไม่ว่าอย่างนี้ค่ะแต่ทำไม
เยอะนะ
แต่มันถูกสำนักงานบัญชีบอกคือ
เยอะ
อาจารย์มาโนคิดว่ามันโหดร้ายเกินไป
ฉันทำ งานฉันไม่
เออมันโหดร้ายนะ
แต่แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้รับเนี่ยเราเราแย้งได้ใช่ไหม
เขาบอกว่า
เรายอมป่ะ
เขาไม่
อะไรนะคะ
ถ้าเราเป็นเป็นผู้รับ
เดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะ
เขาบอกว่า
อ่ะ
แย้งได้ค่ะแต่ว่าแย้งไปก็เท่านั้นเพราะเขาจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้เท่านั้นและนึกถึงหน้านักบัญชีนะ นึกถึงหน้านักบัญชีที่เป็นคนคอยจ่ายตังค์นะคะ อย่างกระเสือจะมากินเราเลยอะเราเป็นกระต่าย ต้องยอมอย่างเดียวเลยค่ะ